ว อยู่ไม่น่าสามโลเนี่ย เก็บค่ะเก็บ เนี่ยอันนี้คือแฝด Traktkantarell นะคะดูบรรยากาศป่า เนี่ยเดี๋ยวให้ดูเห็ด เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยอันนี้คือแฝด Traktkantarell นะคะ Kantarell ดูนะคะดู ดูหัวมัน หัวมันจะหยิกหยิกดู เนี่ย ถ้าดูผ่านๆก็เหมือนกันเลยค่ะ เนี่ย เยอะเลยตรงเนี้ย เนี่ย เห็นไหม เนี่ยอันนี้คือแฝดนะ อันนี้กินไม่ได้นะคะ เนี่ยใครที่กำลังหัดเก็บเห็ดใหม่ก็ดูเอาไว้นะคะ อันนี้ก็เก็บเห็ดแห้งไปก่อน ดู กำลังแห้ง ไหนก็ขึ้นก็ขึ้นมันกำลังขึ้น แต่มันก็ ไม่โตกว่านี้มันแห้ง อุ้ย เห็นไหม มันกรอบ เก็บต่อเลยจ้านี่จ้าเห็นไหม มันขึ้นเป็นกลุ่ม เนี่ย จัดการค่ะ หยุม กลุ่มนี้ดอกใหญ่มากเลย อันนี้ไม่ใช่นะคะ ดู เนี่ย อันนี้ใช่ ยาวมันยาว อีกกลุ่มอยู่ข้างในไหนวะเมื่อกี้เห็นอยู่ นี่ ขายาว ขายาว อลังการมากเลย ดูกลุ่มนี้เพื่อนๆแก่หมดแล้วมีแต่ดอกใหญ่ๆว้า อลังการมากเลย กองไว้ตรงนี้แหละ ให้เพื่อนๆดู หนึ่งถ้ามากอด เกิดอยู่ใต้ขอนไม้ อะไรไม่รู้ค่ะสวยงามมากยาวเป็นแถวเลย คล้ายๆเห็ดดำเลยค่ะดู ว้าวสวยสวยมาก สวยมากมันออกสีดำๆเก็บค่ะเก็บ แสงมันส่อง กว่านี้ เก็บค่ะเก็บ ก่อนแล้วกัน กลุ่มแล้วค่ะ กำลังจะเดินกลับบ้านนะเนี่ย อยากให้ฝนมันตกฉันจะได้เก็บเห็ดดูเห็นมันแห้งตาย <sighs> นี่ดอกนี่สวย ดูเห็นไหมมันกำลังเกิดเนี่ย แต่มันไม่สมบูรณ์นะ มันต้องการน้ำ วันนี้เข้างาน บ่ายสองที่จริงเข้าบานเข้างานเอ่อบ่ายสองสี่สี่สิบห้า แต่วันนี้เขามี อบรมดับเพลิงไง ต้องไปเข้าร่วมก็เลยต้องไปเร็ววันนี้ บอกสามีว่า <laughs> สามีทำงานอยู่บ้านวันนี้เธอมาส่งฉันอยู่ป่าหน่อยได้ไหม เมื่อวานฝนตกนิดนึงฉันคิดว่าเห็นมันขึ้น เห็นมันขึ้นแต่ไหนเห็นมันตายค่ะ น้อยๆในเด็ดมันซอง โอ้ยอลังการงานสร้างมากเลย ดูกลุ่มนี้ เก็บเลย ฝรั่งมันวิ่งออกกำลังกายเสียงดัง ไม่สนค่ะ หันตูดให้พวกนาง โอ้ยดีใจ ตรงนี้มันชื้นไงมัน เดี๋ยวเอาให้ดูว่าทำไมมันถึงชื้น เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เนี่ยมันมีพวกต้นสูงสูงนี่ไงที่เขาเรียกว่าผักกูดผักกูดที่พวก ญี่ปุ่นพวกคนจีนชอบกินอะที่ว่าเขาบอกว่าบอกว่ามีพิษสะสมอะ อันนี้ก็คือต้นมันใหญ่แล้ว ฉันสะออน เดี๋ยวให้ดูกลุ่มนี้ เดี๋ยวมาทางนี้ก่อน เก็บกลุ่มนี้ก่อน มันสีเดียวกับใบไม้มันมองไม่รู้ดูดูตรงนี้ ดูค่ะ ดู เดี๋ยวถอนหญ้าออกก่อน เนี่ยมันขึ้นนานแล้วจนมันแก่เนี่ยโอ้ยดอก ฉันละสะออน ถอนถอน อุ้ย ไหนล่ะ ตะกร้าเต็มแล้วนะคะ ฉันอยากเจอดอกส้มๆที่มันกำลังขึ้นใหม่ๆอ่ะ ต้องรอฝนตกถึงจะมี อันนี้มันขึ้นนานแล้วมันแก่ เฮ้ย ดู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  เก็บค่ะเก็บ ได้ยินเสียงฝรั่งมันออกกำลังกายไหมมันพากันวิ่ง พวกนี้น่าจะทำงานกะ กะบ่ายเหมือนเราอะเห็นไหมนะถึงถึงมีเวลามาวิ่ง นี่มันเกิดอยู่ในหลืบ กล้าแล้วค่ะขนาดอากาศแห้งๆนะเนี่ยดู เนี่ยมันอยู่ในเนี้ยมันเลยชื้นเมื่อกี้เห็ดตัวเนี้ย เต็มแล้วค่ะ อุ้ย อุ้ยขวดน้ำ ว้าว ประมาณนี้ละค่ะ